สวัสดีครับวันนี้พ่อพงษ์จะพามาทําอะไรสนุกๆน,นะครับพอดีว่าอยู่ว่างๆพ่อพงษ์มาเดินหลังบ้านเราเห็นต้นกล้วยเนี่ยครับพ่อพงษ์ก็เลยคิดว่าอยากจะมาทํามาบังคับให้ต้นกล้วยนะครับออกเครือกลางต้นนะครับไม่รู้ว่าหลายๆคนเคยทํำไหมนะครับแล้วเราจะทําเพื่ออะไรนะครับก็คือการที่เราบังคับต้นกล้วยให้มันออก เครือกลางลำต้นเนี่ยก็เพื่อว่านะครับคือบางคนนะครับเนี่ยปลูกต้นกล้วยแล้วต้นกล้วยมันจะต้นใหญ่ต้นสูงขึ้นไปนะครับพอมันเป็นเครือแล้วเนี่ยเราต้องหาไม้มาคำ้ำใช่ไหมครับหรือบางคนก็กลัวว่ามันล้มนะครับอันนี้นะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะมาช่วยนะครับไม่ให้ต้นกล้วยมันล้มนะครับหรือเราไม่ต้องมาคำ้ำก็คือบังคับให้มันออกลำ ไอ้ออกเครือกลางต้นนะครับซึ่งพ่อพง์เองก็เคยทํามาก่อนนะครับคือบริเวณข้างบ้านพ่อพงี์ในต่กอนที่ปลูกบ้านใหม่ๆพ่อพงก็จะปลูกกล้วยนะครับแล้วต้นกล้วยของพ่อพง์ก็จะมีแต่ต้นใหญ่ๆสูงๆนะครับเพราะว่าปลูกใหม่ๆนยต้นกล้วยมันจะงามครับมันจะต้นใหญ่ถ้าหลายปีไปแล้วต้นกล้วยมันก็จะตายพายนะครับตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่หลังบ้านแค่นี้ครับต้นกล้วยพ่อพงนะครับคันนี้ พ่อพง์ก็เลยว่าจะมาลองทํานะครับพอดีว่ามาเห็นต้นกล้วยแล้วก็เลยอยากจะทํานะครับลองตามพ่อพง์มาดูนะครับว่าวิธีการบังคับต้นกล้วยให้ออกอกลางลําต้นเรามีวิธีการทํำยังไงครับอันดับแรกนะครับเราก็มาดูต้นกล้วยก่อนนะครับว่าต้นกล้วยขนาดไหนนะครับเราถึงจะสามารถบังคับมันให้มันออกลูก ติดเครือนะครับออกเครือกลางลำต้นได้นะครับเราก็มาดูครับต้นกล้วยหลังบ้านพ่อพงนี้จะมีอยู่สองต้นนะครับที่ต้นใหญ่ๆนะครับมาดูนะครับคือต้นนี้นะครับดูต้นนี้ใบนะครับใบยอดบนอ่ะมันจะโค้งๆนะครับใบสุดท้ายอ่ะครับที่มันแตกยอดอยู่ตอนนี้มันจะโค้งๆอยู่นะครับอันนี้ยังใช้ไม่ได้นะครับ ยังใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันยังไม่พร้อมที่จะอ,ออกเครือออกหัวปรีนะครับมาดูต้นนี้ครับต้นที่อยู่ตรงกลางนี้นะครับนี่ต้นนี้ต้นนี้สังเกตใบนะครับใบที่อยู่ตรงกลางนะครับใบตรงกลางยอดลําต้นเลยนะครับต้นนี้ใบเขาเรียกว่าเป็นใบทงแล้วนะครับคือใบมันจะตรงนะครับ มันจะมืดหน่อยนะครับใบก้านมันจะตรงนะครับเขาเรียกว่าเป็นใบธงตั้ง,งตรงโดขึ้นไปข้างบนเลยนะครับแบบนี้ก็คือมันพร้อมที่จะออกหัวปีแล้วครับคือต้นนี้เราสามารถทําได้นะครับนี่ครับทีนี้เราก็มาหาตําแหน่งที่เราจะให้เครือมันออกนะครับหัวปีมันผู่ออกมา กลางลำต้นนะครับเราจะให้มันออกตรงไหนฝั่งไหนเราสามารถเลือกได้เลยนะครับเลือกจุดได้เลยนะครับว่าเราจะให้มันออกตรงไหนนะครับต้นนี้นะครับนี่ครับพ่อพงก็จะให้มันออกตรงนี้นะครับตรงเนี่ยครับพ่อพงได้หมายไว้แล้วครับก็คือความสูงนะครับจากพื้นดินนี่นะครับที่สูงขึ้นไปเนี่ยนะครับถึงจุดที่พ่อพงจะ ให้เครือมันโผล่ออกมาเนี่ยนะครับ120เซนครับพ่อพงเอาไว้ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ตรงจุดที่พ่อพงจะให้เครือหรือว่าหัวปีโผล่ออกมาเนี่ยนะครับพ่อพงก็ได้วัดไว้แล้วนะครับก็คือด้านความกว้างนี้ยนะครับ อันนี้7จ็ดเซนนะครับเพราะผมวัดถ้าลำต้นใหญ่เราก็เอากว้างขึ้นเป็นแปดเก้าเซนสิบเซนตามความเหมาะสมนะครับส่วนความสูงนี่นะครับความยาวมาสูงตรงเนี้ยนะครับความยาวเนี่ยพอผมเอาไว้ที่สิบเซนครับแล้วพอผมก็จะทำการเจาะนะครับนี่ครับอุปกรณ์ในการทำของเราก็มีอยู่แค่นี้ครับ ก็ค <czywiście> ือมีมีดนะครับแล้วก็ไม้นะครับแล้วก็แผ่นพลาสติกนะครับเดี๋ยวมาลงมือกรีดเจาะรูเลยนะครับนี่ครับพอผมก็จะกรีดเอากาบเนี่ยครับออกเอากาบกล้วยเนี่ยครับออกนี่ครับนี่ครับ เจาไปจนถึงแกนแกนข้างในครับแกนอ่แกนกล้วยะครับแกะออกไปจนถึงแกนในเลยนะครับ หยวกกล้วยเขาเรียกอ่าหยวกกล้วยนี่ครับนี่ครับเอาแกนมันออกแล้วนะครับเอาแกนมาออกแล้วตรงนี้นี่เราก็ปาดเสียงออกเพื่อว่าให้น้ําที่มันไหลลงมาเนี่ยนะครับมันมียางกล้วยอยู่นะครับปาดเฉียงๆเนี่ย เพื่อให้น้ํามันไหลลงครับไม่ให้น้ํามันขังทีนี้เราก็เอาแผ่นพลาสติกนะครับใส่ลงไปเลยเพื่อกันไม่ให้ไอ้กล้วยนะครับแกนกลางมันะนะครับไม่ดันขึ้นไปให้มันดันโค้งออกมานะครับใส่ไว้แบบใส่ไว้แบบนี้ครับ แล้วก็เอาไม้นี่จิ้มไว้เพื่อกันมันตกนี่ครับคันนี้บางคนก็เอา,อายานะครับมาพ่นฉีดกันเชื้อรามาพ่นใส่นะครับแต่ว่าพ่อพงไม่มีพ่อพงจะไม่ใส่นะครับนี่ครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับพ่อพงทําเสร็จแล้วนะครับ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ครับเราออกเอาแกนกล้วยออกแล้วก็ตรงนี้ก็ทําให้น้ํามันไหลออกครับยางกล้วยะครับมันจะได้ไม่ขังข้างบนนี่ก็เป็นแผ่นพลาสติกนะครับก็เอาไม้กันไว้กันแผ่นพลาสติกตกลงพอ,อแกนกล้วยนะครับมันยาวขึ้นมามันก็จะดันพลาสติกแล้วมันก็จะโค้งออกมาด้านนอกนะครับ การบังคับกล้วยแบบนี้นี่นะครับก็บางคนก็บอกว่าทําแล้วเครือมันก็จะเล็กนะครับมันจะลูกไม่สมบูรณ์นะครับอันนี้พ่อพงเคยลองทําแล้วนะครับบางเครือก็ใหญ่มากนะครับบางเครือก็เล็กนะครับอย่างที่หลายๆคนพูดถึงนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับจังหวะที่เราทํานะครับขึ้นอยู่จังหวะกบับที่เราทําต้นกล้วยนะครับ คือถ้าเราทําจังหวะที่เหมาะสมกับการออกปรีนะครับมันก็จะได้เครือที่สมบูรณ์นะครับแต่ว่าถ้าเราทําไม่ถูกจังหวะก็เครือก็อาจจะเล็กมั่งนะครับไม่สมบูรณ์บ้างก็แล้วแต่สถานการณ์ของคนทํานะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ